คนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับมาปาง
พี่หมวยกระเป๋าตังค์
ใน คุยเล่นๆกับพี่หมี
พี่หมวยแคปค่ะพี่หมวยแคป
อืมด้วย
กับใครไม่รู้เนี่ย
ค่ะห้าสี่
โอ้ย
โอเคสามร้อย
ขอไปน้ำ
นะคะ วันนี้เราจะมาคุยเล่น
ขอไปเอาน้ำก่อนเลย
อ่ะคุณเมธีแคปกระเป๋าตังค์สั้นสามร้อยค่ะห้าสี่
เอาดิ
รอแป๊บ
สามสองหนึ่งแม่ค้าอ่านชื่อใครคนนั้นแคปนะคะ
อันนี้คือที่นอนไม่หมีเอาไปนอนเลยมึงอ่ะ
ซี เอฟ เลย
โอเคค่ะ วันนี้เราจะพูดคุยซ้อนๆที่หายไปนานเลยไม่ได้ลง
ซี เอฟกระเป๋าตังค์สั้นคุณแก้วอ่ะคุณแก้วแคปค่ะคุณแก้วแคป
ไม่ได้ลงมาหลายปีแล้ว
ห้าสี่สามสองหนึ่งคุณแก้วแคป
อยากใช้เวลาส่วนตัวกับการเล่นเกม
เดี๋ยวก็ถึงวันเกิดสปายแล้วนะคะเดี๋ยวสปายถ่ายกล้อง
ท้ายใครรับ F เลย
แล้ววันนี้เราก็ได้ดาวน์โหลด Hearthstone
แคปค่ะ
มา
คุณ เอ็ม โอทีแคปค่ะ
หนูก็เหมือนกัน
สามร้อยแคปค่ะ
กันกันกันทุยไม่ใช่นะคะ
ว้าย
แล้ววันนี้เราจะมาโปรโมทเพจของเราเอง
ทำไม
ไอ้กลุ่มดีเนาะ
ใบสุดท้ายใครรับ ซี เอฟ ค่ะ
ชื่อกลุ่มชื่อว่าคนบ้าเกม
โอนเงินยังไงเลขบัญชีอยู่หน้าปกหรือบนกดหัวค่ะโอนแล้วแจ้งโอนใน inbox นะคะ
เราจะเปลี่ยนชื่อกลุ่มนะคะ ชื่อกลุ่มชื่อว่ากลุ่ม ช่องซูริซูริโพลิสนะคะ
ใบสุดท้ายสามร้อยใครรับซี
โครินไม่ใช่
เอฟ นะคะใบสุดท้าย
โพลิส
ซี เอฟ สองตรงลายเพชรสิบสองนิ้วคุณธนพงศ์
วันนี้มาจากช่องคาโคริ ไหลนะคะ <laughs> อันนี้คือป้าป๋าตั้งชื่อให้น้องเองค่ะ
ค่ะ
หนูอยากไปหนูอยาก
เลือก
เลยห้าสี่สามสองหนึ่งโอนมาเลยนะหมดเนาะ
ใหม่อ่ะหนูอยากให้คนติดตามอ่ะ
อยากมีคนติดตามหรอ
อ่ะพี่ธนพรแคปเนาะโอเค
ไม่แต่คนติดตามพี่ปาเท่านั้นหนู
อ่ะกระเป๋าตังใบสั้นนะคะตอนนี้หมดที่คุณจ๋า
อยากให้คนติดตามต้อง
แปดตอน
ที่คุณจ๋าเนาะแม่ค้าปักหมุดให้นะคะโอเค
ไม่ใช่ จะให้คนติดตามต้องทำยังไงก่อน
ห้าสี่สามสองหนึ่งแคปค่ะ
อยากให้คนติดตามทำไงก่อน
ตอนนี้กระเป๋าตังใบสั้นหมดแล้วนะพี่ใบเตยไม่ทันนะคะหมดที่
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วมึงจะ
คุณจ๋านะคะ
อ่ะอยากให้น้องๆอธิบายใต้คลิปเลยคอมเมนต์ใต้คลิป
เอเนาะ อ่ะพี่แคปให้ค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคตัวนี้สามร้อย
พูดคุยสั้นๆเราจะพูดคุยประมาณสามนาทีพอโอเคนะ
เอ้ยป้า
เรียบ
เริ่มส่ง
หนูอยากพูดคุยกับเขาเขานานๆไม่
เอ๊ะเลยค่ะวันนี้ขายเทนะคะหมดก็คือหมด
เอ้าเอากี่นาที
เพชรสิบสองก็หมดแล้วนะตอนนี้สิบสองนิ้วขนาดสิบนิ้วมีค่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบนาทีอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกพูดคุยสั้นๆแล้วล่ะเธอ
ห้าร้อยกะที
พูดคุยสั้นๆคือแบบเวลานั้นเวลาสั้นๆพูดคุยเกี่ยวกับอย่างงู้นอย่างนี้เรื่อยๆอะไรพวกนี้
อ่ะมาขนาดสิบนิ้วสองตรงก่อน
พี่หมีคุยด้วย
เหลือแค่อย่างละใบเองนะ
อีมีมึงไปนอนไป
เลยเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะเจ็ดร้อย
โอเคนะคะอาจจะมีการเล่นกันนิดหน่อย
ขา พี่ทะเลขาเจ็ดร้อยเก้าสิบเป็นสองทรงนะคะขนาดสิบนิ้ว
ไปเลยปะ
ไปร้อยห้าสิบพี่ธนพร
ไปเลยนะ ที นะก่อนจะได้หนาว
พอ
ตอนนี้อยู่ในห้องแอร์นะคะ
เนี่ย
เรียกมาเลยนะ
ขาจัดเป็นฝูง
กับเพชรซี เอฟ แปดเอ้ย ซี เอฟเจ็ดร้อยเก้าสิบ
มือยังเฉียบหัวผ้าไป
ซี เอฟ เจ็ดร้อยเก้าสิบพร้อมลายมาเลยนะ
ฮะ อยู่ในห้องนอน
หัวผ้า
และเลข
หน้าดีกว่า
หมดแล้วหมดเลยนะคะไม่ทันแล้วจะเสียใจ
หานอกบัด อยากจะด่าจริง
กระเป๋าตังใบยาว
เออ
เอาลาย
อืม
หรือ
ไหนพี่เอาลายไหนพี่สองลาย
เออเอ๊ะไม่ใช่เราปัญญาอ่อนที่ไหน เล่นตุ๊กตาหมีตอนนี้นะ
มีสองลายค่ะมีเลขากับตารางค่ะลายไหนดี
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อ๋อ ทำไมทำไมหมีไม่มีตา ทำไม
ไม่ หมีไม่มีตาหมีถูกฆาตกรรมโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เอ๊ะมีอะไรคุยบ้างไหมอยาก
ถ้าชอบอย่าลืม ถ้าอยากให้กำลังใจให้กด
เย็นหน่อยดิปวดฟัง
เอ๊ะ
ไลค์เหมือนเดิม ถ้ากดไลค์แค่หนึ่งครั้งนะ
ขอคุย นานๆ
ที่ตารางแขกค่ะ
กดไลค์หนึ่งครั้ง
ที่ตารางแขกค่ะ
ถ้าอยากให้เพื่อนเพื่อน
แดง
ถ้าอยากให้เพื่อนเพื่อนดูแล้วก็
แขกค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งแขกเลย
กด แชร์ ไว้อ่ะนี่
มาแขกแล้วเนาะ
ถ้า อยากให้คนติดตามแล้วก็เอ้ยถ้าอยากติดตามแล้วก็กด subscribe เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์รูปภาพไว้ตรงนี้นะครับ
สองร้อยห้าสิบปกติ
ดูได้ต้องดูรายการด้วยนะคะ
นี่นะอุปกรณ์มันมีถึงบ้านแล้วกระดาษห่อนะ
นะครับเราจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้เลย
สองร้อย
นะครับ
ปกติขายสามร้อย
แล้วถ้าอยากดูคลิปอื่นๆกดคลิกได้เลยนะคะประมาณสอง
สองร้อยนะคะเขาบอก
เราจะแปะลิงก์
พรีเมียมสุดๆ
ให้ดูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอะไรมา
ด้วยสอง กระเป๋าตังใบยาว
บ๊ายบายค่ะ
ในเป็นแบบไหน
วันนี้ให้พี่หมีปิดคลิปเลย
ข้างในเป็นแบบใส่ใส่ใส่บัตรได้เยอะมาก
อืม
นี่นะคะสองร้อย